สวัสดีครับ EP นี้นะครับ ที่ติดค้างกันไว้นะครับผมแนะนำ รุ่นแปลกๆนะครับ ที่ไม่ค่อยได้เห็นเราโฆษณากันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเลย นี่ครับ อย่างที่เห็นครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นถาดรองมือนะครับ Mitsubishi Pajero โฉมปัจจุบัน นะครับ นี่ก็จะสวยประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็นครอบกระจกนะครับ Isuzu D-Max โฉมปัจจุบันตัว มีไฟเลี้ยวนะครับนี่ครับ นี่ครับผมนี่ Honda City โฉมปัจจุบันครับ เราก็ทำนะครับ City 1.0 Turbo นี่ครับ Toyota Veloz นะครับโฉมปัจจุบันนะครับ เราก็ทำนะครับ Isuzu Mu X ครับ สุดยอดความขายดีคนไทยมีตังค์นะครับ จัดไปครับ รถคันละล้านกว่าบาทครับ ถ้าไม่ติด 9928 พูดได้คำเดียวครับ ไม่สมฐานะ มาต่อกันที่ครอบมือจับนะครับ นี่ครับ Isuzu D-Max ตัวท็อปนะครับโฉมปัจจุบัน มีปุ่มกด keyless นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคละนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ โตโยต้ารีโวโตโยต้าฟอร์จูเนอร์นะครับ ครอบมือจับ Ford Ranger นะครับ นี่ครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับ นี่ก็อีกหนึ่งตัวขายดีนะครับ Toyota a t i v นะครับa t i v ตัวใหม่ 4 ประตูเห็นไหมครับนี่ทั้งแผงเลย นะครับ เล็กๆนี่ครับมีหัวตรงนี้นะครับก็ Toyota Vigo นะครับ นี่ครับ เรากล้าให้ดูครับระยะประชิดครับไม่มีปัญหาเลย นะครับ จบทุกเคสสวยทุกคน นี่ครับตัวนี้เป็นฝาถังนะครับ Mitsubishi Pajero ตัวปัจจุบัน เทียบเลยนะครับในนี้ตัวแรกนะครับ Pajero ตัวแรกนะครับ เทียบให้ดูเลย นะครับทรงก็จะแตกต่างกันแบบนี้นะครับ นี่ฝาถัง Veloz ฝาถัง Ativ ครับผม นี่ครับ นี่เลย1วันเราก็ ผลิตได้ไม่เยอะนะครับ พยายามเต็มที่แล้วนะครับ1วันรับได้ไม่เกิน10คันเท่านั้น